โอเคครับนะนี่คือสาวน้อยนะฮะเป็น นางพยาบาลอีกแล้วนะฮะเป็นผู้ช่วยพยาบาลเหมือนกันใช่ไหมฮะชื่อว่าน้อง
เบนค่ะ
เบนซ์นะครับหน้าตาน่ารักน่าชังอยู่สมิติเวชปะนะฮะโสดหรือไม่โสด
โสดค่ะ
โสดด้วยนะท่านผู้ชมทำไมสวยขนาดนี้ถึงไม่มีคนมาจีบหรือว่าเราไม่มีเวลาให้กับผู้ชาย
ไม่มีเวลาค่ะเพราะเที่ยวบ่อย
พอเที่ยวบ่อย นี่เธอไปเที่ยวไหนกัน
แถวนี้แหละค่ะ
แถวนี้นะครับวันนี้มาทำอะไรกับพี่
มาเจาะสะดือ
เจาะสะดือเมื่อกี้พี่ทำนายไว้ไงนะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บนะจงมั่นใจว่าพี่แจ็คเจาะแล้วไม่เจ็บเชื่อมั่นไหมตอนนี้เลิกหายขาสั่นหรือยัง เลิกหรือยัง
ยัง
ยังเลยเมื่อกี้เพื่อนเธอน้องเหมียวบอกว่าไม่เจ็บใช่ไหมโอเคมาดูเธอนะฮะขอดอกก่อนครับนะโอเคเดี๋ยว
พี่ขอเอ็มล่าได้ไหม
ขอเอ็มล่าเลย โอเคเอาพร้อมนะฮะน้องเหมียวใช่ไหม บุรีรัมย์
เบนค่ะ
อ๋อน้องเบนซ์เหรอ น้องเบนซ์ น้องเบนซ์อยู่นั่นอ้าว
คิดถึงน้องเหมียว
คิดถึงน้องเหมียวเลยอ้าวน้องเบนซ์นะฮะผ่อนคลายครับเอามือลงธรรมดาเอามือลงธรรมดานะฮะ โอเคพร้อมนะนะฮะนี่คือน้องเบนซ์ครับสาวบุรีรัมย์ใช่ป่ะ
ค่ะ
นะฮะ นะครับที่เจาะแล้วนะฮะสะกดคำว่าเจ็บไม่เจอคือ Jack Dorson คนเดียวเท่านั้นเองนะฮะเสร็จแล้วครับนะครับนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะอ้าวให้เพื่อนๆดูหน่อยตรงไหม ตรงนะฮะให้น้องเหมียวดูก่อนเหมียวตรงไหมตรงนะครับนะฮะบอกกล้องดังๆเลยเจ็บไหม
นิดนึงค่ะ
นะฮะนิดเดียวนะครับแทบจะไม่รู้สึกเมื่อกี้เธอมาครั้งแรกบอกพี่ขาหนูไม่เคยดูพี่หนูดูแต่ตำราการแทงการฉีดยานะฮะก็เลยไม่รู้จักพี่แต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้รู้จักแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าพี่ทาอะไรบ้างครับนะฮะไม่ต้องทาอะไรครับแค่ทำความสะอาดก็เจาะได้เลยนะครับโอเคเป็นพยานนะฮะตรงนะโอเคครับเธอบอกว่าเจ็บนิดเดียวเองต่อไปไม่ได้กลัวแล้วมาหาพี่แจ็คสบายใจได้นะครับรับรองไม่เจ็บอ่ะยิ้มหวานๆบ๊ายบายซะ โอเคครับของเธอเลือดน้อยมากนะฮะ